นี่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 ลุงม่วงนี่ลุงม่วง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงม่วง
ใช่
สวัสดีครับใครอ่ะลูกเหรอ
เสร็จ ใช่ เพิ่งรับมาประมาณชั่วโมงที่แล้ว
ชื่อว่าอะไรเพิ่งรับ เพิ่งรับ
ใช่ชั่วโมงที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพิ่งรับเลี้ยงลูกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนแรกกูจะหลอกเขา
หนูเพิ่งบอกเลิกป๊าป๊าคนเก่ามา
อืม ใช่
ชื่ออะไรครับลูกชื่ออะไรครับ
ชื่อเจเจค่ะลุงม่วง
เจเจเหรอครับ
แต่ว่าถ้าให้หนูเรียกอย่างป๊าป๊าชื่อบ๊อบอย่างเงี้ยหนูก็จะเรียกป๊าป๊าว่าบ๊อบบี้
กูชอบเลย เสร็จลุงม่วงแน่กูชอบ
แต่ถ้าลุงม่วงหนูข้อเป็นชื่อพ่วงท้ายด้วยได้ไหมคะ
บ๊อบบี ชื่อว่าไงครับ
ม่วงหลอย
ไปไป
ม่วง
ไม่
ไกลเลย
หลอย
เหมือน
หลานคนนี้กูไม่เลี้ยงไอ้บ๊อบมึงเอาไปไกลเลย
ก็เหมือน เลี้ยงหนูด้วยก็เหมือนเหลืองอ่อยไง
มึงเอาไปไกลไป ไป
ไม่ล่ะลูกกูหลอกหยอกเล่นไงแซวเล่น
เป็นลุงม่วง ลุงม่วงไปแล้วอ่ะ
เราไม่ค่อยได้ นี่นี่นี่ลุงลุงจีนี่นี่ลุงจีลุงจี ใช่ไหมครับลุงจี
สวัสดีค่ะลุงจี
จีเขาเรียกลุงจีซัด
อะไรบ๊อบ
ฮะ
จี
ลุงม่วงหนูขอโท
ไอจี
เออ
ษ
เขาเรียกหลานหลานนะหลานเรียกกูว่าม่วงหลอยอะไอจี
ใครวะ
หนูขอโทษ
ลูกไอ้บ๊อบเพิ่งรับมาชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมันบอกเงี้ยเหี้ย
ใครวะ
ลุงม่วงอย่าโกรธหนูเลยหนูขอโทษ
ม่วงไหล ม่วงไหล
อ๋อได้ ได้เด็กนี่
ชื่อน่ารักจะตาย
ชื่อน่ารักออกเออ
ใช่
อ่าไอ้บ๊อบมึงเข้าข้างลูกมึงใช่ไหมเดี๋ยวนี้เพิ่งรับมาชั่วโมงนึงนี่มึงเอาละ
แค่หนูยกมือไหว้แล้วหนูขอโทษ ลุงให้อภัยหนูเถอะเมื่อกี้หนูไปทำงานกับป๊าป๊ามาป๊าป๊าก็ขับรถชน
ชนอะไร
หนูน่าสงสาร
หมายถึงหมายถึงหมายถึงบ๊อบเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้ว อ่ะ ขับรถชนเขาทำไมบ๊อบ
แต่ลุงม่วงดูดิไม่ป๊าป๊าขับรถรถไปชนไปชน
เดี๋ยวเราเก็บกัน
กำแพงอ่ะ เนี่ยขาหนูหักด้วยอ่ะดูดิ
แล้วไปเจอกันที่ไหนเนี่ย
ดูดิดูท่าหนูเดินดีเนี่ย
ไม่ไม่
อันนี้ไม่ใช่ขาหักละอันนี้ไม่ใช่ละ
หนูก็เพกด้วยนะ
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลย
อันนี้หนูไม่ได้น่าจะขาหักแล้วน่าจะขาขาดแล้วอ่ะ
อันอันนี้อยู่แก๊งไหนครับเนี่ย
ไม่มีแกงค่ะ
มีแกงไม่มีแกง
ไม่มีแก๊งเข้าเมืองมาได้กี่วันแล้วครับ
ประมาณสองเดือนค่ะ
สองเดือน
ใช่
ใช่
แล้วป้าป๋าคนก่อนก็ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อป๊าป๊าหนูใหญ่นะ
ครับ
ป๊าป๊าเขาไม่เล่นกับหนูว่ะป๊าป๊า
ชื่อชื่อ ชื่อชื่ออะไรอ่ะ
เขาครับกำลังรอคำตอบที่สองไงแบบครับ
ครับ
ใหญ่ก็คือกำลังกำลังรู้ไงอยากรู้ไง
เอาใหม่เอาใหม่ลุงม่วงลุงม่วงเดี๋ยวหนูบอก
ครับ
ให้ถ้าหนูบอกว่า
โอเคฮะ
ป๊าป๊าหนูใหญ่นะลุงม่วงต้องบอกว่าเป็นตำรวจยศใหญ่เหรอเอาใหม่นะเอาใหม่นะ คัดหนึ่งสองสามป๊าป๊าหนูใหญ่นะ
อ่ะ เป็นตำรวจยศใหญ่เหรอ
เฮ้อชื่อใหญ่ <laughs>
ปวดหัววะ
แสบไหม
ไม่เจอมาที่ไหนเนี่ยบ๊อบมะถังขยะเหรอ
กูเห็น
ข้างถนน
ไปเก็บมาเลี้ยงเหรอ
ใช่ กำลังยืนปั่นจักรยานกูทักคนผิดตอนแรกกูนึกว่าชื่อไอ้นี่ ชื่อไอ้นี่คนหนึ่งแล้วกู
ชื่ออะไร
ป๊าป๊าจะทักสาวแต่ว่า
ไปทักคนผิด ไม่ไม่ได้ทักสาวหรอกทัก
เขาทักคนผิด
ไอ้ให้มาจกปูน หลอกมาใช้งาน
แล้วใช้ได้ไหม
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้แต่รับเป็นลูก
อืม งงเลยอะ
คือคืออะไรครับเนี่ยตรรกะอะไรของมึงเนี่ยบ๊อบ
หนูบอกแล้วว่าหนูอ่ะมีมีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่
ใช่
เป็นภาระ
ใช่
แล้วหนูก็ทำหน้าที่ของหนูได้ดีที่สุดแล้วด้วย
ทำดีที่ทำดี ใช่ทำดีที่สุดด้วย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตำรวจเขาเสียทรงเลยนะป๊าป๊าตอนที่หนู
จริง
ไล่ตำรวจให้อ่ะ
จริง อย่าว่าแต่ตำรวจเลยป้าก็เสียทรง
ป๊าป๊าต้องชิน
จริง
เมื่อกี้ลุงม่วงป๊าป๊าโดนตำรวจไล่ตั้งสามสี่คันแน่ หนูไล่ตำรวจให้
ว่า
แล้วเป็นไง
ตำรวจเหลือคันเดียวแล้วป๊าป๊าก็ขับหนีมาได้
อืมใช่
เย
จริงๆมันไม่ใช่เพราะว่าป๊าป๊าขับรถเก่งหรอกครับเป็นเพราะว่าหนูเนี่ยแหละ
้ เองใช้บารมีของเองนะไล่ตำรวจกลับไปนะให้ให้ป้าป๊าคนใหม่ของเองรอดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ป๊าป๊าลองทำให้ลุงม่วงดูก่อนเวลาป๊าป๊าอยู่คนเดียวป๊าป๊าจะได้ไล่ตำรวจเป็น
อืมใช่แบบ ยังไงนะ
เดี๋ยวจำไม่ได้หรอก
เป็นไง
ป๊าป๊าหนูไวกว่า
เป็นไง
ตำรวจกระจอก
อืม เล็กน้อยลงท้ายนิดนึง
ฮ่า
นี่
ฮ่า
แล้วตกลงรับรับเลี้ยงลูกวะเนี่ย
แค่นี้ก็เยอะแล้วนะบ๊อบเพื่อนมึงจะรับอีกเห
อะไรอะก็รับ
ไม่เป็นไร
รอ
รับไปอีกก็เป็นไรอะ
มีหนูอีกคนหนูหนูดูแลตัวเองได้
เออมีพีพีด้วยพีพีด้วยชื่อพีพีด้วย
ใครอีกเนี่ยไอ้บ๊
พีพีไง
เป็นแฝดค่ะหนูมาเป็น
อบมึงอย่าขยันหาได้
แฝด
แฝด
ไหมเพื่อน
แพ็คคู่แพ็คคู่ แพ็คคู่
ไม่พวกมึงรับเขาเป็นลูกอ่ะแล้วก็ไม่รู้จักเลี้ยงดูแต่ละคนน่ะ
ไม่ก็คือแบบว่าเวลาเขาแบบไม่ไม่แบบอยากทำงานอะไรอย่างงี้ไงมันก็พาเขาทำอะไรอย่างงี้ไง เข้าใจไหม
ใช่ หนูน่าสงสารนะหนูกำพร้าพ่อแล้วพ่อคนเก่าหนูไม่เอาแล้วอ่ะ
วันนี้กูต้องเป็นแบบทศกัณฐ์อ่ะแบบมีสิบมืออ่ะเดี๋ยวหลานคนนู้นจะไปทำนี่หลานคนนี้จะไปทำนู้นอ่ะ
จริง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูไม่ค่อยขอความช่วยเหลือหรอกหนูดูแลตัวเองได้
ใช่เป็นไงลูกกูเก่ง
แต่แต่ไม่ต้องห่วงครับมีพี่ๆใน
ใช่
เจ เค คอยดูแลอยู่เยอะครับ
ไม่เอาเอามึงอะเอามึงอะลุงม่วงอะ
อ่า
มัมมัมดิม่วง
อ่า อ่าไหนลองมัมมัมให้ลุงม่วงฟังกันสิ
มัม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 
เฮ้ยถือว่ามันอยู่เป็นอยู่นี่ว่าไอ้บ๊อบ
ไม่กูชอบเวลามึงหม่ำอะ
ไม่
มึงหม่ำดิม่วง
<laughs> ไอสัตว์ ไม่เอาแล้วกูถามก่อนอะไรดนใจถึงไปรับพ่อ
ไปทางปูนะ
ใช่
เลี้ยงเป็นลูกเนี่ย
ฮะ
ฮะอะไรดนใจมึงไปรับเขา
ป๊าป๊า
โดน
เลี้ยงเป็นลูก
สงสารหนูไงหนูโดนหนูโดนป๊าป๊าทิ้ง
ใช่ ดูไอ้สลิมครับ
ต่อหน้าเลย ไปตีลิงสิครับ
คือด้วยความสงสารว่างั้น
ตี
ไม่กูอ่ะจะหลอกให้เขาไปจบปูนใช่ไหม เขาไม่ไปเขากลัวเขาแล้วกูก็ยัดปูนให้เขาหนึ่งอันแล้วก็จะแจ้งจับแล้วเขาก็โทรเรียกปลาเขาแต่ปลาเขาไม่มา
อ่า อ่า อ่า
อืมก็เลยแบบสงสารขนาดปลายังไม่สนใจ
อ่า
ก็เลยรับมันแหละแทนดีกว่ากูจะได้สนใจมากกว่าปลาเขา
เย
ใช
เป็นไง่ แต่จริงๆก็ไม่หรอก
ทำไมมึงหล่ออย่างไรวะ
แต่จริง
มันมันมันมีเรื่องราวมากกว่านี้ด้วยนะคะป๊า
เพื่อน
ๆใช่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 
ป๊า คือวันก่อนนะคะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหนูโดนแก๊งอะไรนะที่เป็นรูปเพชรอะ
ครับ ไดมอนเฮด
เดมอนเฮดเหรอ
ใช่เขาบอกให้หนูคุกเข่าอ่ะหนูคุกจนเข่าหนูด้านไปหมดแล้วอ่ะแล้วเขาก็พาหนูเข้าไปที่บ้านเขาอ่ะแล้วเขาก็ลุมพูดใส่หนูว่ามัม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 
ใช่หรอ <laughs>
<laughs> ฮะ
หนูกลัว
มันกามจริงๆเลยนะ
แล้วป๊าป๊าหนูก็ไม่มาช่วยอ่ะ
ทำไมมันกามจังวะทำ
ป๊าป๊าบอกว่าเขาเยอะนะเขาอยู่กันตั้งสามสิบสี่สิบคนแน่
อืม ถ้าถ้ามันทำอีกเรียกป้าโอเคไหม
ได้ค่ะป๊าป๊าจะมาช่วยเหรอ
ใช่ถ้าป้าอยู่นะถ้าตอนนั้นอะ
อ๋อ
ช่วยซ้ำเติมอ่ะ
นึกว่าป๊าป๊าจะมาช่วยมัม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 เหมือนกัน
เออช่วยซ้ำเติมเองอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปอย่าพูดกันนี่เดี๋ยวรู้ทัน
เออ
ใช่
แล้วปกติเองทำอะไรบ้างเนี่ยเข้าเมืองมาเนี่ยฮะ
เป็นภาระค่ะ
มีเพื่อนหรือเปล่า
มีน้องค่ะมีน้องหนึ่งคน
น้องชื่ออะไร
ชื่อพีพีค่ะเป็นแฝด
นะงั้นก็ต้องเป็นลูกไอ้บอยเป็นคนนึงเหรอ
ใช่แพ็คคู่ไงแพ็คคู่
ใช่ค่ะเป็นลูกแฝด
อืมลูกดกซะด้วยมาแพ็คคู่ซะด้วยรอบนี้
ลูกบุญธรรม
อันนี้เป็นลูกบุญธรรมไงไม่มีหมาม้า
ใช่
อ๋อลูกบุญธรรมอ่ะเอ้ยมาดีมาดีน้องมานี่หน่อยมาดีมาดี
ใช่ ไอ้ยาวมันมา
แอปแอป
ปล่อยมันไปดีได้เหี้ย
ป๊าป๊ามีหมาม้ายังอ่ะ
มาปล่อยละ
วันนี้ผมจองแล้วอันเนี้ย
ไอ้เชี่ยนี่ปากเสีย
<laughs> ไหนจองอีกแล้วเยี่ยมาดีจองอีกแล้ว
ยังครับยังยังไม่มีไม่ไม่มี
จองแล้ว
อนุหาให้
มีไม่ได้ไม่ยาเลย
ใช่ป่ะคุณ
ยาเลย
เราจองหมดแล้วใช่ป่ะ
เดี๋ยวจองมาแล้วใช่ไหมคุณ
<laughs> จองอีกแล้วเยี่ยมาดีจองอีกแล้ว
อืม
จองหลานทุกคนเลยมาดีอ่ะ
ใครคือมาดี
ต้องรักทุกคน อะไรนะฮะ
ใครคือมาดี
น้องในแก๊งนี่แหละ
เนี่ยกำลังวิ่งมาแล้วใช่น้องในแก๊งก็แหละ
อ๋อ
โง่ชนรถชนน่ะ
แล้วลุงม่วงอยู่แก๊งอะไร
แก๊งเดียวกับป้าแหละ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
มาดีก็แก๊งเดียวกับป้า
สวัสดีค่ะลุงมาดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นแฟนกันไหม
ฮะ ยังมีแฟนไม่ได้ป๊าป๊าหนูดุ
ใช่
ให้ยังไม่มีแฟนเหรอ
รีบไปเป้าไอ้สัตว์
ใช่
แล้วให้เมื่อไหร่เป็นแฟนกันไหม
ต้องต้องขอป๊าป๊าค่ะ
ไม่ถ้าเกิดป้าให้มีแฟนเมื่อไหร่เป็นแฟนกันไหม
ไม่รู้อ่ะ
เอองั้นมึงตัดไปเลย
เขาเป็นแฟนกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัดไปเลยเพราะว่ากูไม่มีแน่นอน
ใช่ปกติปกติคนอื่นเป็นยากไง
หนูว่าเป็นยากเหมือนกัน
เราจะได้เราจะได้ไม่เหมือนคนอื่นไง
อ๋อหนูอยากเหมือนคนอื่นขึ้นมาทันทีเลยตอนนี้
แบบเจอกันครั้งแรกปุ๊บ ได้โอเค
ได้
ก็เชิญมันเหมือนคนอื่นไปเลยแล้วกัน
หนูพูดเล่นลุงมาดีอย่าโกรธหนูเลย
<laughs>
ไม่โกรธหรอก
ลุงมาดีกำลังน้อยใจอ่ะ
เสียงโกรธเนาะไอ้ม่วง
โอ้นะ
เออจริงโกรธหรือเปล่าเนี่ย
ลุงเมื่อกี้ลุงม่วงเขาสอนหนู
นี่อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเจเจค่ะลุงม่วงเขาสอนหนูว่าถ้าถ้ามีคนโกรธให้บอกเขาว่า
เอ้ย
มัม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 
อันนี้ อันนี้ผู้หญิงอันนี้ลูกผู้หญิงคนแรกแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เพิ่งรับมา
เป็นลูกแฝดคู่แรกค่ะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาที
อ่ะมีสองคนเหรอ
ใช่ค่ะหนูมีแฝดอีกคนนึง
แล้วแล้วถ้าแฝดสองคนอย่างนี้ถ้ามีแฟนคนเดียวกันได้ปะ
อืม
ไม่ได้
ติดปะ
มันมัน
ไม่ได้ไม่ได้
ติดปะ
มันมันต้องมันต้องยังไงอะคะป๊าป๊ามีแฟนคนเดียวกัน
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ก็เป็นแฝดแต่มีแฟนคนเดียวกันแบ่งกันคนละ
ก็คือแบบผู้ชาย
ได้
วัน
ผู้ชาย เอ่อผู้หญิงสองคนไง
ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคนเนี่ยนะ
ใช่มีแฟนสองคนไง
อุ้ย
อืม
อืม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาใช่ไม่เอา
ทำไมไม่ชอบอ่ะแบบบังไงแบบบังไงมีหลายคนอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หมอเท่าอ่ะเท่ารองเท้าหน่อยได้ไหม หน้าเท่าอ่ะ
หนูเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ น่ารักจัง อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้หมายถึงป๊าป๊าหนูใช่ไหม
อืมโอเค
สามสิบเอ็ด มีอะไรหรือเปล่า
ได้
หนูหนูสิบแปดค่ะ
เฮ้ยอายุเท่ากันเลยเพื่อนเพื่อน
ใช่เหรอ
love
แต่ป๊าป๊าบอกว่าให้เรียกว่าลุงมาดี
ลุงต้องเรียกลุง
อ่ะ ถ้าอายุเท่ากันจะเรียกว่าลุงทำไมครับ
ใช่เหรอไหนดูบัตรดิ
สิบแปด
สิบแปดก็เชียร์ บัตรดิอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
สิบแปดก็คือสิบแปด
เดี๋ยวมันรอ
เกิดพศสองพันสามอ่ะ
สองพันสาม
แต่ลุงมาดีนี่เขาเทสถึงนะคะ
ฮะ
ฮะ
หนูชอบเสื้อตัวเนี้ยเสื้อสวยนะเนี่ย
ธรรมดาครับ ผมเป็นเจ้าของเองล่ะ
เจ
ใช่เหรอ็
ดที่จริงแล้วมาดีคือประธานบริษัทไอสัตว์ไอ้บ๊อบ
ใช่ ใช่ครับ
หนูอยากได้ข้าวสารอ่ะ
เฮ้ยฟ้องพี่เปาเลยเฮียมันแอบอ้าง
จริงแม่งแอบอ้างจริงเหี้ยนี่ต้อง
คุณคุณชอบผู้ชายคุณชอบผู้ชาย
ให้พี่เปา
โดนละ
ให้พี่เปาขอเลย
ใส่เสื้อไอแฮปซีพียูหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยนี่เอาใหญ่ละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อืม
ชอบ
มาดีเนี่ย
ผมบอกว่าไม่ชอบได้ด้วยเหรอ
สเปคเลยเปล่า อ่าโอเค ได้
สเปคค่ะสเปคเลยใครใส่เสื้อแฮป
ได้
ซี พี ยู คือสเปคหนูทุกคนเลย
ได้เลยได้เลย
ป๊าป๊าทำไมทำไมลุงเขาหัวร้อนจังอะป๊าป๊าหนูหยอกเล่นอย่าโกรธหนูเลย
เค
เขามุ่งเขามุ่ง
ไม่ได้โกรธหรอก
คนขี้น้อยใจอ่ะเขาบอกว่าคนขี้น้อยใจจะหัวร้าน
ใครเขาจะไปโกรธ
เขา
เฮ้ยโคตรแรง
เขาไม่เขามุ่งเขามุ่งลูกธรรมดา ไม่ได้ดั่งใจก็งองแงแหละเขากำลังงองแงอยู่
อ๋อไม่งอนนะมัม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 
หือ
อืม
ขายมาดีกว่าไว้เจอกันใหม่ดีกว่าครับแต่คอ
<laughs>
บ๊ายบาย
ไม่ดีละ ครับ
ให้ป๊าป๊านี่หัวร้อนกันทุกคนเลยเนาะ
งงอ่ะ
ไม่มันเป็นบางคนไม่ได้ดั่งใจมันเด็กมันเป็นเด็กในแก๊งไงน้องในแก๊งอะ
อ๋อ อ๋อ
น้องน้อง
เขาเขางอแงอะ
ใช่
แล้วเราแล้วเราชอบหรือเปล่าล่ะคนแบบเนี้ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูชอบใครได้ด้วยเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
หนูเคยได้ยินว่าเป็นมาเฟียต้องไม่มีหัวใจหนูเป็นลูกมาเฟียหนูต้องมีหัวใจด้วยไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้ยินมาจากไหนบ้าไม่มีใช่บ๊อบ
ใช่
อ๋อเหรอแต่
แล้วแต่หนู
เออ
คนในเมืองเขาสอนหนูมา
เอางี้ป้าสอนใหม่ให้เป็นในแบบที่หนูเป็น ที่หนูอยากเป็น
ใช่
แค่นั้นเอง
ใช่
ถ้าหนูเป็นในแบบที่หนูเป็น
ฮะ
อะไรนะ
เสียงหาย
ไม่ขาดหลุดหรือเปล่า
แชทหรือเปล่า
สวัสดีครับคุณ
เออ
คุณ
ว่าไงครับ
ชื่ออะไรครับ
เออชื่อสกาเลตครับ
สนใจเป็นลูกผมไหมครับ
เออเขาให้มีป้ามากกว่าหนึ่งคนไหมล่ะฮะ
ก็ไปบอกเลิกป้าคนเก่าสิครับเหมือนเหมือนน้องคนนั้นอ่ะ
เออ อ่าฮะ
บอกว่าหนูไม่เป็นลูกแล้วไปไกลหนูได้ป้าคนใหม่แล้วบอกเงี้ยครับ
เออจะดีเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ดีเหรอครับ
ไม่ไม่น่าจะดีนะคะ
ก็ผมเห็นเพื่อนผมยังทำอยู่เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เลียนแบบไอ้สัตว์
จริงเหรอมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ดิผมก็ยังงงเหมือนกัน
มันมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะเขาไม่มีป้าหรือเปล่า
มีมีเขามี
หรือเขามี
มีเขาม
มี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 เขาเขาบอกเลิกเลย
ี เออเขาบอกเลิกเลยบอกว่าไม่เลิกแล้วไม่ต้องเป็นพ่อลูกกันแล้ว
แล้ว จริงแล้ว แล้วเขาว่ายังไงบ้างอะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็มาเป็นลูกผมเนี่ย
ก็ ใช่
ใช่
อ๋อฮะ
เขา
อะไรนะ
ป๊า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 หนูน่าจะด่าหนูเป็นชุดเลยนะ
ก็มาขอมาเป็นลูกผม
ใช่หรอ
ได้ได้ได้
ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้นี้ก็กำลังจะด่าเหมือนกันแต่ขับหนีออกมา
โอเคโอเค
ใช่
<laughs> อ๋อ
ไม่ไม่สนใจเป็นลูกลูกลูกผมแล้วครับ
รอแป๊บนึง
เป็นเป็นเราได้อะไรอะครับ
เออไม่ได้อะไรครับมีภาระเพิ่มอีกหนึ่งคนไงครับ
โอ้โหโหโห
ส่วนส่วน
ที่อยู่หนูป้าอีกคนของหนูก็ภาระแล้วนะคะ
ก็ก็ก็นี่ก็ก็ก็ภาระใหม่ครับเผื่อจะเบื่อภาระเก่าแล้วไงครับ
โอ้โห
สสนใจหรือเปล่าล่ะครับ
อือหือ อื้อหือ
ทำไมคุณทำเสียงงั้นอ่ะ
มันแบบว่ามัน
เชี่ยมัว
หืมเป็น
บอกเลิกป่า
เป็นแบบถ้าไม่ถ้าไม่เป็นลูกนี่เป็นอะไรได้อีกไหมคะ
บอกเลิก อ่ะ
อ่ะอย่าอย่าเป็นไรแล้วครับ
โห
โอ้
ถามแบบนี้
อ่ะตรงๆเลยครับไม่อ้อมครับพอดีเวลาน้อยครับพอดีแบบอยากได้ไวแบบเพื่อนผมบ้างอ่ะ
อ่า อ่า
ปอเดี๋ยวเมียเข้าเมียหลังเข้าอย่างงี้วะ
อ๋อ ก็ เป็นอะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ลูก
ฮะ
ก็เป็นอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ลูก
เอ๊ะเป็นอะไรวะบ๊อบเพื่อน
อะ
<laughs> อะไรวะบ๊อบเพื่อน
เป็นเพื่อนเนี่ย
อ๋อเป็นเพื่อนเหรอเราอายุเท่าไหร่อ่ะจะเป็นเพื่อนอ่ะอายุเท่าไหร่
ใช่ เป็น สิบสิบห้าครับ
ส้นตีนเนี่ยบ๊อบ
ทำไมอ่ะ
<laughs> อายุเท่าหลานเลยอ่ะ
ให้หนูเป็นหลานอีกคนนึงหรือเปล่า
อ๋อ เอ่อเป็นถ้าเป็นเบื่อแล้วครับ feel หลานนะครับมีเป็นสิบคนแล้วครับอยากได้
อ่า
feel ลูกอะครับ
โอ้โห ให้มีมีช่วงแบบทดลองงานอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
มีมีทดลองงานด้วยเหรอปกปกติเองเองเป็นลูกลูกป้าคนเดิมเองทำอะไรบ้างอ่ะ
เออก็ป้าหนูขับแท็กซี่อย่างเดียวเลยครับหนูก็เลยว่าง
อะ ไปเองชื่ออะไรเนี่ย
ใช่แบบ ชื่อต๊อตติครับ
โอ้ไปไกลๆเลยครับงั้นถ้างั้นไปไกลๆเลยครับไปไกลๆเลยครับไม่คุยแล้วครับไม่ได้ครับ
อ้าว ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอครับ
อะไรนะป๋าป๋าอะไรนะป๋าอะไรนะ
ไปไป ไปเลย ไปชื่อทอตติ
มันมัน
ป๋าหรือตอ
มันไม่ดี
บอกไม่
ตติ
มันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ทำไม
พี่สาว
คะ
พี่พี่สาวชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อเจเจค่ะ
แล้วทำไมทำพี่บอกเลิกป๊าป๊าเก่าง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเขามีลูกคนใหม่แล้ว
โอ้โห
หนูโดนแทนที่ไปแล้วเขาไม่จำเป็นต้องมีหนูแล้ววันก่อนหนูโดนป๊าป๊าแก๊งอะไรนะ
นะ
แก๊งอะไรนะที่เอาหนูไปอะ
ดับเบิลเฮดดับเบิลเฮด
หนูโดนแก๊งไดมอนด์เฮดเอาเอาเข้าบ้านไปแล้วก็ไปลุมพูดเขายังไม่มาช่วยหนูเลย
ขอเคลียร์ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ
คนนี้ชื่ออะไรครับเสื้อฟ้าเนี่ย
สวัสดีครับชื่อฮันนี่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีมีพ่อหรือยังครับมีป๊าป๊าหรือยัง
เขาจะหาลูก
เขาหาลูกกันง่ายเนาะ
นั่นดิกูก็อยากรู้ว่ามันง่ายจริงไหมกูลองหาอยู่นี่
มีแล้วครับอยู่ต่างประเทศครับ
มันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
มาสนใจเป็นลูกพี่ไหมก็คือไปบอกเลิกพ่อคนเก่าอ่ะแล้วมาเป็นลูกพี่แทนสนใจหรือเปล่า
เป็นพ่อลูกบอกเลิกกันไม่ได้หรอกค่ะไม่ใช่แฟน
อ้าวเหรอใช่เหรออุ้ยเอ็งพูดแรงมาหรือเปล่า
เอ้า
หนูบอกเลิกมาแล้วอ่ะ
ก็พ่อลูกที่ไหนบอกเลิก
เขาไม่เขาไม่สนใจพี่เจเจใช่ไหม
ใช่
เราไปทำงาน
แล้วพี่พี่สนใจหนูไหม
ที่ที่คาดผมฟ้าชื่ออะไรครับ
สนใจ
สมศรี
คบกันนะคะ
ชื่อสมศรีแล้วครับ
ใช่ค่ะ
มีมีมีป้าปาหรือยังครับ
ไม่มีค่ะป้าป๊าค่ะป้าป๊าค่ะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เจ๊สมศรี
เป็นลูกไหมล่ะคะ
อันนี้แฟนเราหรือเปล่าครับเนี่ยนะเขายืนรออยู่
พี่โบ้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
รถด้วย
อ่ะอันนี้แฟนเราหรือเปล่าที่มาด้วย
แต่ป๊าป๊าเขาก็ไม่
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะอะไรค่ะ
นี่ไงป๊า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 บ๊อบ
ไม่ไม่ป๊าป๊าม่วงดิ
ป๊าป๊าคะ
ครับ
ป๊าป๊าแล้วหนูเป็นลูกไหม
ไปไปเลยครับไปอยู่ไปอยู่กับป๊าป๊าตอตตี้ครับ
ป๊าหนูไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
กระทืบกันทุกวันนะไม่ค่อยไม่ค่อยถูกโฉลก
เมื่อกี้ที่ไปเจอเขามา
เป็นยังไงบ้างพี่
เขาไปหาเรื่องเขาจะหาเรื่องดีไม่ได้หาเรื่องดีหรอกค่ะเรื่องหาเรื่องพี่แม็กพี่แม็กไม่เชิญเขา
บอสทำไมกูไม่เห็นหาลูกได้ไปแบบมึงเลยอะเพื่อนกูต้องทำไง
เดี๋ยวดีรีลอด
มันเป็นพรหมลิขิตใช่ไหมลูก
อ๋อมันคือพรหมลิขิตเหรอ
อยู่ที่บุญอยู่ที่วาสนาด้วยค่ะ
โอ้แสดงว่ากูไม่มีบุญเลยเลยทีเนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ย
พี่ไม่มีบุญ
เปล่าหนูไม่ได้บอกอย่างนั้นค่ะ
พี่เสียใจแล้วเนี่ย
โอ้โอ้นะคะ
ถึงพี่ไม่มีหัวใจแต่พี่ก็มีความรู้สึกนะเว้ยพวกเองรู้กันหรือเปล่าข้อเนี้ย
โอ้โห
เจ็บว่ะ
โอ้โหหนูขอโทษมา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 
อยากหาลูกๆให้พวกมันเลี้ยงบ้างอ่ะเหนื่อยละ
เลี้ยงลูกเหนื่อยนะคะโดยเฉพาะลูกที่แบบว่าติดป๊าป๊าอย่างเงี้ย
ใช่
เราติดแล้วเราติดป๊าป๊าไหมขับแท็กซี่ทุกวัน
แต่ป๊าป๊าไม่ติดหนูไงป๊าป๊าไปตีเขาทุกวันเลย
แล้วแล้วปกติเองทำอะไรบ้างแบบมีป๊าป๊าชื่อตอตีเนี่ยเองทำอะไรให้ป๊าป๊าบ้าง
ทำใจครับเพราะว่าหนูก็พลอยจะโดนกระทืบไปด้วย
ก็คือตอนนี้ก็คืออยู่อยู่แต่กับหนุ่มเลยไม่สนใจป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ก็ป๊าป๊าไม่สนใจหนูหนูจะสนใจป๊าป๊า
อย่างงี้ไม่ผ่านละมั้งบ๊อบคนเนี้ย
พลอยโดนพลอยโดนกระทืบไปด้วย
มึงมึงมีเกณฑ์อะไรป่ะบ๊อบที่แบบว่าตัดสินว่าได้ว่าเป็นลูกได้อะไรเงี้ย
ไม่ได้หนูเป็นลูกไม่ได้หนูเป็นได้แต่หวานใจ
เออเออเดี๋ยว
แยกย้าย
พร้อมจับมือลงหลุมหรือเปล่าล่ะครับ
ไม่ครับ
หนูอยากมีป้าลุงม่วงหนูอยากมีป้า
มี
อะไรนะ
หนูอยากมีป้าลุงม่วง
อะไรคือต้า
มีป้าเหรอ
ป้าค่ะป้า
แต่ว่าป้าหนูมีแล้วแต่ว่าคุณลุงหนูยังไม่มีนะฮะ
ลุงไม่มีเหรอ
ใช่
เป็นลุงเป็นลุงเยอะแล้วดิตัววันนี้ก็แทบโทรศัพท์แทบไหม้แล้วดิหลานโทรตามอ่ะ
คุณลุงขอตั้งหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง วันละสองพันสามพันนะพวกเนี้ย
แต่ว่าเป็นลุงหนูไม่ขอตังค์นะลุงม่วงหนูขอแต่เพชร
เนี่ย
ขอแต่เพชรเตี้ยว
เพชรอะไรไม่ใช่เพชรแดงด้วยเพชรฟ้าใช่ไหมลูก
เพชรฟ้าค่ะ
สายโหด
เอาหนักด้วย
ป๊าป๊าหนูสอนมาดี
งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นหมามีให้ก็ได้คู่กับไอ้บ๊อบโอเคป่ะฮะไอพีพี
โอเคค่ะมามี
โอเคดีมาก
เจเจนี่เจเจ
โอ้โห
เอาเจเจเหรอ
ใช่
ไปเรียกพีพีมาได้ไหมพีพียังไม่รับรู้น่าจะตอมอนาน
พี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 ยังไม่มาประเทศนี้เลยค่ะ
อ๋อไม่ไม่ให้เจเจไปคุยกับหมาก่อนได้ไหม
โอ
เรียกพีพีมา
เคค่ะเดี๋ยวเจเจคุยกับหมาแป๊บนึงนะ
อ่าใช่แล้วให้พีพีมา
เดี๋ยวลุงม่วงได้เจอของจริงหนูบอกเลยของจริง
ของจริงเลยเหรอ
ใช่
แต่แต่มาดื้อกับหมามีหมามีตีหมดนะหมามีบอกก่อนนะหมามีดุไม่เหมือนป๊าป๊าเองหรอกอุ้ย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 ทำไมต้องตีกัน
คุย
นะใจเย็นฮะ
อ่ะ
ไม่ไม่ทำไม่ทำมันมันกดเองหนูขอโทษ
ไอ้ยาจะจะเลือกเหรอเดี๋ยวรอลูกกูพีพีคนหนึ่งกำลังเคลียร์อยู่กำลังเคลียร์
แล้วอย่างนี้เรียกผมลิขิตหรือเปล่าวะบ๊อบ
ฮะ
อย่างนี้กูถือว่าเรียกเป็นผมลิขิตปะ
พี่ม่วงครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ชวนเขาเล่นวาโลกันเหรอครับ
อะไรครับอยากแดกส้นตีนเหรอครับมึงอ่ะพูดไม่ค่อยเข้าหูนะ
ทำไมอะครับ
ใครวะไอพิเชอร์เหรอ
ใช่เพื่อน
อืมกูไม่ตายก่อน
ผมพูดอย่างนี้
จริง
พูดอย่างนี้
แต่
กูก็ก็อยากกินเนี่ย
ตายไปนรกเนี่ย
ใช่
มันมีแต่น้ำส้มอะก็อยากกินน้ำชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน
ไปเออ
แล้วสรุปคุณไปบอกเรื่องป๊าป๊าคุณมาหรือยังอ่ะ
ฮะ
ลูกกู
อันอันนี้ใครอ่ะบ๊อบ
ฮะ
อะไรนะคะ
อันนี้อันนี้นะใครอ่ะ
คนเนี้ยเหรอ
ชื่อฮันนี่ค่ะฮันนี่
ฮันนี่ไปบอกเรื่องป๊าป๊าเมืองนู้นมาหรือยังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่
ลูกกู
ไม่ใครจะไปทำงานมีใครจะไปไหม
อันนี้คืออันนี้คือลูกหลานมึงหมดเลยหรือว่าไง
วนงานวน
ไม่ใช่คนเดียวดิเฮีย
อ๋ออ๋อ
เจ๊สมศรี
แล้วคนไหนเด็กไอ้ม่วงอ่ะเพื่อน
เจ๊สมศรี
เด็กอะไรนี่
ทำไมอยู่ทำไมอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ไปแล้ว
ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปฟาร์มก่อนเพื่อน
เจสมศรีอยากมีป้าป้า
อันนี้ใครอ่ะพีเหรอ
เขาวิ่งไปแล้วอ่ะ
นี่พีมาแล้ว
เสียใจค่ะ
ไอ้ม่วงไปไหนวะ
ป้าป้า
เขาวิ่งหนีไปแล้วอ่ะนี่ไงคนนี้อยากมีป๊าป๊า
ไอ้ม่วงลูกมาแล้วลูกพีกูมาแล้ว
ได้ได้
ป๋า
เขาหนีกันไปหมดเลย
นี่
ไหนกันนะ
เรียกมาแล้วเรียกมาแล้ว
เขาอยากมีป๊าป๊า
จะไปหรือยังจะไปหรือยังไม่ไปพี่ไป
อยากมีป้าป้าค่ะ
ไปคุยกับลุงม่วงหน่อยลุงม่วงอยากเจอเราอ่ะ
บอกว่ามีป๊าป๊าแล้ว
นี่ไงป้านี่ไง
แล้วเรามีป๊าป๊าหลายคนไม่ได้เหรอคะแบบว่าเป็นป๊าบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ย
มีป้าป้ากา
ไม่ได้ป้าคนเดียวตี
ได้ สิ
ไหนคุณลุงอ่ะ
นี่นี่นี่หัวม่วงนู่นอยู่นู่นนู่นนู่นโทรศัพท์เห็นไหม
เอออยากมีปาปา
ใช่
คุณลุง
เดี๋ยวก็อย่าไปกระทืบปกติแป๊บนึงนะลุงคุยโทรศัพท์แป๊บนึง โอ้ย
ไปซาซีเลยลูกไปซาซีเลยลูกจัดการเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ชิ้นนี้ เฮ้ยนี่ป๋าอันนี้ป๋าอันนี้ป๋า ไปเคลียร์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  ไปเคลียร์ลุงม่วงกัน มันมึนลูก
ลุงม่วง
นี่นี่
ลุงม่วง
จริงพี่สมศรียังไม่มี
ทำไมอยู่ดีๆเด็กๆมันมาเต็มเลยวะไอ้บ๊อบ
นี่ไง
กูต้องประกาศประกาศแบบขั้นต่ำแบบรับสมัครต้องอายุเท่าไหร่
ม่วงม่วงอยากเจอพีพีลุงม่วงอยากเจอพีพี
ไหนใครอยากเจอพีพี
เนี่ยยืนอยู่เนี่ย
ว่าไงพีพี
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
ใช่ฟังเสียงดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ฟังเสียงเอา
ไม่ใช่
อะไรอะไรไม่ใช่
ทำไมไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ ลองพูดดูพี่ซินดี้ลองพูดดู
ถึงคนนี้นี่นี่นี่ ผมสีเทานี่
เออแล้วอยากเจอเขาแล้วบอกเออ งงไปหมดแล้ว
เนี่ยพีพีใช่ไหมพีพีลูก
พีพีเอง
น่ะเห็นไหม
แล้วเจเจไปไหนอ่ะ
เจเจไปคุยกับหมาในปากอยู่
อ๋อ
ใช่นี่พีพี
รู้แล้วอ๋อ
อ่ะแล้วเจเจไปไหนอ่ะ
เจเจบอกกูบอกอยู่ว่าไปคุยกับหมาในปากอยู่ เนี่ย
อะไรเนี่ยแล้วทำไมหน้าเหมือนหน้าเหมือนหน้าเหมือน
ก็แฝดไง
ก็
แฝดไง
ไอ้บ๊อบเอาดีๆเขาสิงร่างกันหรือเปล่า
มึงฟังดิมึงฟังดิมึงฟังเสียงดิ
ฮัลโหลครับ
อะไรอ่ะก็พีพีมาแล้วเนี่ย
เออ
ทำไมไม่ใส่ใจพีเลย
เออ
โอ้
ไม่ใส่ใจเลยอ่ะ
หัวพี่รู้หรือยังเนี่ยเอ้า หายไปอีกแล้วบ๊อบ
หน่วยไม่หายอยู่ในพุ่มมันแหละไปง้อหลานเลย
เอ้าอยู่นั่นได้ไง
พี่มาทวงอยู่
ทวงอะไรอ่ะ
พี่มีลุงแล้วเหรอ เจบอกว่าพี่มีลุงแล้ว
ใช่
เราทวงอะไรอ่ะเราเป็นอะไร
ลุงม่วงลุงม่วง
เรียกว่าหมามีต่างหากไม่เป็นหมามีแล้วรู้หรือเปล่า
ได้หมามี
แต่เราเรียกหมามีสิ
ลุง
ไม่เรียกหมามีไงอย่าต้องหมดความอดทนเนาะ
ทำไม
ไหนเรียกหมามีสิ ทำไมไม่เราทำไมเราไม่น่ารักเหมือนเจเจเลยฮะ
ป้า
ไหนเรียกหมามีสิ
ป้า
ไม่ใช่ป้าเรียกหมามี อันเนี้ยป้าป้าเนี่ยหมามี แต่เอามัมมัมมัมสิ
มัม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 
ดีมากแล้วเรียกหมามีสิ
เมียว
อะไรวะเนี่ยไอ้บ๊อบลูกคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
ทำไมก็ลูกกูอ่ะ เออมาว่าลูกกูอ่ะ
ก็บอกว่าเป็นหมามีแล้วไม่เชื่อฟังอ่ะ
พี่เหนื่อยจัง
เออ
ไม่เข้าใจลุงม่วงเลยจริงๆ
แล้วแล้วพี่พีลูกต่อต่อมอนานไหมเนี่ย เท่าไหร่แล้วต่อมอเท่าไหร่แล้ว
พอมอตอนนี้เหรอ
ใช่ใช่ของเราอ่ะ
ไม่รู้
ดีเป็นคำตอบที่ดี
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหม
ดูอะไรไม่ดู
ถ้าปล้นเหรอ
เออดูทำไมล่ะ
พี่ต่อยเก่งนะ
เออโชว์ไปลูกโชว์ไปโชว์ของเขาไปเรามีอะไร
เหรอ
ไหวเหรอแล้วไหวเหรอแล้วกล้าต่อยมามีเหรอ
เห็นนิ่งๆอย่างนี้
ต่อยได้ไหม
อะไรนะลูก
ต่อยได้ไหม
อย่าเลยอย่าไปต่อยลุงเลยเดี๋ยวเขาก็แก่ตายแล้ว
โอ้โหไอ้บ๊อบ
หนูอย่าไปทำร้ายคนแก่เลยลูก
ถ้าพี่เรียกครับพี่จะได้อะไร
ไม่ได้อะไรไงไอ้ก็ได้หมามีไงก็ก็ก็ป๊าป๊ายังไม่มีหมามีไง
เออ
พี่ก็ต้องกินต้องใช้อ่ะ
เออจริงลูกพูดไป
สรรหายิงได้บ๊อบ
อะไรอ่ะก็ลูกกูอ่ะ
เงินกันก็ยังส่งไม่ครบเลย
กูก็ยังไม่ส่ง
หยุดพูด
ไม่
หยุด
ไม่
สมศรีสมศรีมานี่หน่อยเร็ว
นั่นใคร
ก็คือผู้สมัครผู้สมัครจะเป็นลูกจะได้มาสู้กับลูกไอ้บ๊อบบ้าง
ถ้าให้เรียกเมียวเราก็จะมีลูกเพิ่มอีกเหรอ
เรียกหมามีไง
เจ้าชู้จัง
ไม่อันเนี้ยปะปีแต่แต่พี่ม่วงเป็นหมามีเราไง
ไหนปี๊บอ่ะ
ปะปีเนี่ยเนี่ยพี่ม่วงกับพี่ม่วงกับ พี่ม่วงกับปาบ๊อบเนี่ยคลอดเราออกมาในสองคนเนี่ย
แม่พี่ชื่อพึ่ง
ฮะ มีแม่เหรอ
แม่ในจินตนาการของพี่กับเจ
ใช่
ชื่อพึ่ง
ปนปนปนน้องมานี่หน่อยปนปน ปน
ทำไมทุกคนอยากมีลูกเต็มไปหมด
นั่นน่ะสิมันอิจฉาแล้วลูกมันอิจฉาแล้วลูก มันอิจฉาแล้วลูก
เจอน้องกู
มีมี
อีหยังอาย
เนี่ยคนเนี้ยเขาจะมาเขาจะมาต่อยพี่อ่ะปน
เอ้า เจ้าจี
เขาแกล้งหนู
แกล้งอะไรแกล้งตอนไหน
เจ้าต้อยอายเคยเห็นยังนี่
เออ
ก็ พวกเขาแกล้งหนู
แกล้งอะไรแกล้งอะไรพี่ไม่ได้แกล้งอะไรเลย
ไอ้เคยหักเด็กแล้วสิแกล้งได้ตรงไหนอ่ะ
เออ
ไม่ไอ้ม่วงไอ้ม่วงมันแกล้ง
หักหักก็บ่ทำแบบนี้
เอ้าแล้ว
หักหักก็บ่ทำแบบนี้บ่ให้ตังค์เลยพี่บ่มี
อีสาน
แล้ว
เมื่อกี้เรียก
ว่าวไปลูกว่าวไป
ค่ะ
เอ้าพี่เดบอกไอ้ไอ้ไป
กี้มีใครเรียกสมศรีหรือเปล่า
แมนแมน
สมศรีมาไวจัง
แล้ว พี่หิว
ได้ยิน
แต่เราไม่
เราเราไม่ได้หูแว่วแล้วป้า
ว่าไปลูก
เขาใช่ไหมคะ
ป้าป้าพี่หิวข้าวพี่ไม่มีข้าวพี่
ปวดหัวกูปวดหัว
เขาห้องอีหยังอ่ะ
ใช่เหรอ
ไอถึงไอถึงต่อยหรอ
ต้มมาม่าปะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่อยู่ลุงก่อนก็ได้เดี๋ยวป้าไปต้มมาม่าให้
เขาบอกว่า
โอเคไหม
จะมา